สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับก็มาเทสระบบนะครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ผมก็จะมานะครับ แนะนำวิธีการเซตค่านะครับ หรือดู โปรแกรมนะครับ แต่ละเมนูว่า แต่ละเมนูเนี่ยมี การตั้งค่าการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มเมนูที่1นะครับ ตัวนี้ก็คือปุ่มแต่ละปุ่มนะครับ มันทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับ ปุ่มนะครับที่1ก็จะเป็น on off เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ก็คือสวิตช์นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือ set up นะครับ แล้วก็ enter นะครับ เมนูนะครับ สวิตช์ก็คือนะครับ เราจะมาดูตำแหน่งของรอบมอเตอร์ แล้วก็แอมป์ แล้วก็โวลต์แล้วก็วัตต์นะครับ โวลต์วัตต์นะครับมาจากไหนนะครับโวลต์ก็มาจาก แผงนะครับวัตต์ ก็มาจากแผงนะครับแอมป์ก็มาจากแผงนะครับ RPM นะครับก็เป็นรอบของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ว่ามอเตอร์แต่ละมอเตอร์จะ มีรอบไม่เท่ากันนะครับ แต่ละ ยี่ห้อแต่ละวัตต์นะครับอยู่ที่วัตต์นะครับเป็นหลัก ตัวนี้นะครับรอบมอเตอร์อยู่ที่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 3,780 นะครับ3,795 วัตต์นะครับ รอบจะไม่นิ่งเพราะว่า ขึ้นอยู่กับแสงนะครับปริมาณความเข้มของแสงนะครับ และทีนี้นะครับ RPM ก็คือรอบของมอเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาสวิตช์ดูนะครับสวิตช์คือปรับตำแหน่งนะครับไปที่ตำแหน่ง A นะครับมาที่ตำแหน่ง A แล้วนะครับ ก็ ตำแหน่ง A นะครับ ตำแหน่ง A ก็จะเป็นตำแหน่งนะครับของแอมป์นะครับ แอมป์มาจากกระแสของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนมีอยู่ทั้งหมด3แผง4แผงนะครับ แต่ละแผงก็จะมีแอมป์อยู่ นะครับ ที่เท่าๆกันนะครับและมารวมกันตอนนี้อยู่ที่ 6.6 แอมป์นะครับ ตอนนี้ปริมาณของแอมป์ ลดลงเพราะ เนื่องจากนะครับ แสงแดด ไม่เข้มข้นนะครับ แสงแดดไม่เพียงพอนะครับ และต่อมานะครับย้ายตำแหน่งนะครับมาที่ตำแหน่งของ โวลต์นะครับ ของแอมป์ของวัตต์นะครับขออภัยครับ มาที่ตำแหน่งของวัตต์ วัตต์เนี่ย ไม่ถึงนะครับ ก็นั่นหมายถึงว่า 400 นะครับ 400 วัตต์นี่เป็นไปไม่ได้นะครับ เนื่องจากต่อ แผงจำนวน 4 แผงนะครับ แผงจำนวน 4 แผง แผงละ 310 ก็จะได้ พันกว่าวัตต์นะครับ นี่ก็ไม่ถึงเลยนะครับ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของพันนะครับ ก็หมายความว่า จะเกิด ปัญหาหนึ่งนะครับ แสงไม่พอหรือนะครับ การต่อสาย ผิด และ อาจจะ สายไม่แน่นนะครับ เกิดจากปัญหาใดปัญหาหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเป็น เมนูต่อไปนะครับสวิตช์ไปที่นะครับ สวิตช์ไปที่ ตำแหน่งของตัว V นะครับ V นะครับก็คือโวลต์นะครับ จำนวนโวลต์ นะครับโวลต์ ของแผงนะครับ โวลต์ของแผงตอนนี้อยู่ที่ 63.2 โวลต์นะครับ เมนูหลักๆที่เราดูนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งอะไรมันนะครับ ก็คือมันทำงานอัตโนมัติ และทางโรงงานเขาก็ตั้งมาให้ default นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรา ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ ส่วน 4 เมนูนี้ก็คือเมนูการทำงานของ แผงแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ RPM ก็คือรอบ ของมอเตอร์นะครับ รอบของปั๊มน้ำนะครับที่ทำงานนะครับ ต่อมาก็คือแอมป์นะครับแอมป์ของแผงนะครับ แล้วก็โวลต์นะครับ แล้วก็วัตต์นะครับ วัตต์ ได้มาจากไหนก็คืออยู่ที่การต่อของแผงนะครับ ว่ากี่แผงนะครับ ก็จะ ออกมาเป็นผลลัพธ์ตัวนั้นนะครับ ต่อมานะครับปุ่ม ซ้ายมือนะครับก็จะเป็น เวลนะครับ power นะครับ แล้วก็ tank MPPT นะครับ ปุ่ม power นี่ก็คือสถานะการทำงานนะครับ การเปิดปิดนะครับ ก็แค่นี้นะครับ เมนูไม่มีอะไรมากมายนะครับ การใช้งานของ controller นะครับ ปั๊มน้ำ submerse หรือปั๊มหอยโข่งนะครับ ก็จะ มี การ ตั้งค่าและใช้งานเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ และไม่ต้องไปเซตค่าอะไรมากมายนะครับ เนื่องจากทางบริษัทเขา ตั้งค่ามาให้เราเรียบร้อยนะครับ มีแค่ เรามาเช็คดูโวลต์แอมป์วัตต์ แล้วก็รอบมอเตอร์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากมากมายนะครับสำหรับการต่อใช้งานแล้วก็การตั้งค่าดูการใช้งานนะครับ